โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อ รับประทานอาหารอินเดียนะครับ ในย่านพาหุรัดนะครับ เป็นย่านที่มีของกินและอาหารอินเดียเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าอาหารนะครับ ตอนนี้ร้านที่เราก็กำลังจะไปก็คือร้าน Royal Roy นะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วครับร้าน Royal India นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูกันเลยนะครับว่าในร้าน สภาพบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็มีอาหารอะไรบ้างให้เราได้ลองกันนะครับผม
โดยตัวร้านนะครับก็จะอยู่ที่ถนนจักรเพชรนะครับในตรอกซอยเล็กๆนะครับผมอยู่ทางด้านขวามือครับ
ก็วันนี้เราก็จะ สัมภาษณ์เชฟนะครับผม วัฒนธรรมนะครับของอาหารอินเดียนะครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ ครับวันนี้เรื่องที่จะถามก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อของอาหารอินเดียครับผม
ครับ
ครับในเอ่อเรื่องของเครื่องเทศซะส่วนใหญ่ เอ่อในประเทศอินเดียนี้จะเกี่ยวกับเครื่องเทศแบบยังไงครับผม
ครับ เครื่องเทศมันก็มีพอดีหลายชนิดเลยนะฮะที่ว่า คือเรานำจากเข้าอินเดียมาด้วยแต่ว่า ในระหว่างนั้นคือเครื่องเทศมันไม่ได้อย่างเดียวมันจะมีสูตรของคุณแม่เองที่ว่าเคยทำมาถึงวันนี้
ครับผม
แล้วเราใช้เครื่องเทศพวกนั้นนะฮะ
ครับผม
อย่างในภาษาอังกฤษมันจะมีแบบใช้ไปคำ spices คือเขาเรียก cardamom cardamom ก็คือว่าจะเป็นเม็ดสีเขียวๆฮะ
อ๋อ
คือ ต้องให้ดูนะถึงว่าจะมันมีหลายอย่างนะฮะที่ว่าทำเป็นผสมหมดแล้วก็ทำเป็นเครื่องเทศนะฮะ
อ๋อทำเป็นเครื่องเทศใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ครับเอ่อ
คือ
แล้วก็ วัฒวัฒนธรรม ที่ที่ผมลองลองเอ่อไปศึกษามา
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วครับ คือ คนอินเดียนี้จะแบบ กินอาหารที่มันมีหลายประเภทใช่ไหมครับ ที่แบบว่ากินไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือว่ามันมีหลายประเภทถึงเออเหมือนว่ามันมี อินเดียเหนือ
อ๋อ
ในใต้ใต้นี่ก็คือว่าจะใกล้ใกล้จากบ้านเราก็คือว่าส่วนมากของเขาจะใช้พวกมะพร้าวอะไรเยอะในเครื่องเทศของเขาก็คือเป็นมะพร้าวแต่เวลานี้ที่เมื่อกี้ที่น้องทานมาก็คือเป็นเขาเรียก North Indian cuisine คือหมายความว่าเป็นอาหารเหนือเลยฮะที่ว่าจะมีพวกโรตีอะไรมากกว่า
อ๋อ
แต่ว่าของใต้นี่จะเป็นข้าวส่วนมากคือเหมือนคนไทยฮะแล้วข้าวแกงอะไรพวกนี้ฮะ
อืม อ๋อเหมือนข้าวแกง
ใช่ข้าวแกงอะไรฮะแต่ของอินเดียนี่คือถ้าไปตามบ้านอะไรทุกอย่างก็คือจะเป็นโรตีฮะที่ทำที่ในบ้านเลยฮะ
อ๋อครับ
ครับ
ก็โรตีจะโดดเด่น
คือโรตีโรตีแล้วผสมกับคือพวกแกงหรือถั่วเหลืองหรือว่าอะไรแกงก็ได้ฮะหรือเป็นแกงไก่ก็ได้แกงแพะก็ได้
ครับผม
แกงกุ้งก็ได้โรตีจิ้มในแกงแล้วค่อยทานฮะ
อืม อ๋อครับผมเอ่อซะส่วนใหญ่นี่คนอินเดียจะ กินข้าวคู่กับแกงนะครับ
กินด้วยฮะกินด้วยฮะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็กินหมดเลยฮะแต่ข้าวของอินเดียนี่คือว่าที่เราใช้ตามร้านอาหารอ่ะจะเป็นข้าวบัสมาตีฮะมันจะเม็ดใหญ่
ครับผม
แล้วเม็ดมันจะสวยแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของมันเองไง
สรุปนะครับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงวัฒนธรรมอาหารของคนอินเดียนะครับแล้วก็ยังได้รับประทานอาหารของคนอินเดียอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปลาไปก่อนสวัสดีครับ